ก็มาถึง หน้าบ้านของช่างสแตนเลสนะครับ วันนี้ผมเอารถมาทำสแตนเลสนะครับใส่ คอก กันชนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามกันมาครับ นี่ครับ ช่างสเตนเลสของเราครับ โอ้โห สวย <laughs> สวยงามครับตามท้องเรื่อง กันชนครับกันชนเลสนะครับ นี่ครับช่างกำลัง มุดเชื่อมอยู่ครับ เดี๋ยวเราดูข้างๆก่อนนะครับ โอ้โหเงาวับเลยนะครับ เงาวับเลย ดูครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตารถมันเป็นยังไงครับ <laughs> โอ้โห อุ้ยหล่อไม่เบาเลยครับ สุดยอดครับคันนี้ เป็น4 ล้อกลางตาเพชรนะครับ หน้าก็หลีดนะครับ เงาวับเลยครับ เงาวับเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด ข้อก็เป็นเลดนะครับ กันชนข้างก็โอ้สแตนเลสเงาวับเลยครับ โอ้โห โอ้ล้อบรรทุกอีกครับกระทะบรรทุก สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวเราดู คอกนะครับโอ้โห คอกสแตนเลสอีกครับ โอ้ยเงาวับเลยครับ ป๊าด ช่างที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ช่างสักหน่อย โอ้สวัสดีครับช่าง โอ้ มุดทำอะไรอยู่นั่นน่ะโอ้สวัสดีครับ
โอ้ แอบถ่ายเมื่อไรเนี่ย
โอ้ ไอ้คันนี้งบเท่าไหร่ครับช่าง
งบ
เนี่ยรอบคันเลยครับเนี่ย
โอ้ไม่ ต้องถามเจ้าของเลยครับ
โอ้ โอ้ยคันนี้สุดยอดเลยครับนี่เงาวับทั้งคันเลยครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ กำลังขัดเงาใช่ไหมครับนี่ โอ้โหเงาวับเลย ตัวนี้เป็น อยู่บนหัวใช่ไหมครับนี่อยู่บนหัว เป็น ที่ใส่ เขาเรียกอะไร ใส่ผ้าใบใช่ไหมครับนี่ นี่ครับสงสัยน่าจะอยู่ด้านบนนี่ครับ นี่ เนี่ยน่าจะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ น่าจะอยู่บนหัวนะครับ เนี่ยตัวนั้นนะครับเนี่ยกำลังขัดเงาอยู่ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้คันนี้นี่โลไม่เบาเลยครับ โอ้เงาวับเลยครับ สุดๆเลยครับเนี่ย <laughs> เอาถ้าสมมติถ้ามีคนสนใจติดสแตนเลสนี่ติดต่อได้ที่ไหนครับนี่
ติดต่อได้ที่ช่างเลยครับผม
โอ้ <laughs> ช่างชื่อช่างอะไรครับ
ช่างวินครับ
โอ้ช่างวินนะครับบ้านตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านโนนแดงครับ
บ้านโนนแดงเนาะโอ้ สุดยอดเลยครับช่างฝีมือครับ
สวยงามครับ รับประกัน
นี่ครับ รับประกัน เงา แสบตาเลยใช่ไหม แสบตาแสบดาก
สวยไม่เป็นรองใคร
โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับช่างเขากำลังขัดเงานะครับ โอ้ สำหรับคันนี้นะครับผมเอามาทดลองงานช่างนะครับ โอ้ โดยรวมแล้วนะครับโอ้ผ่านนะครับ เงาวับเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดนะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เป็นตาเพชรนะครับ อีซูตาเพชรเครื่องร้อยแรงเทอร์โบนะครับ ดูภายในครับ โอ้ยภายในก็กิ๊บเลยครับภายใน สุดยอดเลยครับ เหมือนรถใหม่เลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยดูภายในครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ เดี๋ยวดูความหล่อสักหน่อยครับ เดี๋ยวดูความหล่อนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอา แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อ ช่างเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรอีก หน้า คอมเมนต์เลยนะครับ ครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ติดตาม ขอบคุณครับ